สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นการเรียนนะคะในคาบที่สองเนาะของภาคเรียนที่สองแล้วนะคะ ภาคเรียนที่สองเราก็จะเรียนห้าบทเหมือนเดิมนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หกถึงที่สิบนั่นเองอ่ะซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ บทแรกของเทอมสองนะคะ เป็นเรื่องของรูปหลายเหลี่ยมนั่นเองอ่ะซึ่งวันนี้เรื่องที่เราจะมาเรียนนะคะ ก็คือชนิดของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ซึ่งรูปหลายเหลี่ยมมีหลายชนิดเลยนะคะ เด็กๆรู้ไหมว่ามีชนิดไหนบ้างแล้วก็เรียกชื่อว่ายังไงบ้างอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูในคลิปนี้กันเลย เอาละค่ะเด็กๆในสไลด์นี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนลองสังเกตรูปภาพนะคะ รูปที่หนึ่งถึงรูปที่เก้านะคะ เด็กๆลองดูซิว่ารูปใดบ้างที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมอ่าเด็กๆลองคิดดูนะคะ ให้เวลามองแค่แวบเดียวก็น่าจะรู้แล้วเพราะว่าครูเคยอธิบายไปแล้วเนาะในคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็คือรูปหลายเหลี่ยมเนาะเป็นมีลักษณะแบนนะคะเป็นรูปทรงสองมิตินะคะ ประกอบด้วยส่วนของเส้นตรงที่ประกบกันเป็นรูปปิดนั่นเองอ่าเด็กๆมองแวบเดียวน่าจะนึกออกแล้วเนาะว่ารูปไหนบ้างนะคะที่ เป็นรูปหลายเหลี่ยมอ่าเดี๋ยวให้ลูกเจี๊ยบตอบแล้วกันนะคะ ลองดูซิว่าลูกเจี๊ยบนะคะ บอกว่าฟิตมากเลยบอก ดูซิว่าลูกเจี๊ยบจะตอบถูกไหมนะคะ อ่าลองดูซิว่าคำตอบมาแล้ว อ่าลูกเจี๊ยบบอกว่ารูปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็แปดเป็นรูปหลายเหลี่ยมอ่ะเด็กๆลองดูซิว่ารูปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็แปดเป็นรูปหลายเหลี่ยมไหมนะคะ ตอบตรงกับลูกเจี๊ยบหรือเปล่าเอ่ยอ่ะถ้าใครตอบถูกต้องแสดงว่าสามารถแยกแยะได้เนาะว่ารูปไหนที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมและรูปไหนที่ไม่ใช่อ่ะเราลองมาดูรูปที่ไม่ใช่กันบ้างนะคะอ่ะก็คือรูปที่ห้ารูปที่ห้าทำไมถึงไม่ใช่ก็เพราะว่ามีส่วนโค้งนะคะ มีส่วนโค้งอยู่จึงไม่ใช่รูปหลายเหลี่ยมนั่นเองอ่ารูปที่หกรูปที่หกเป็นรูปวงกลมนั่นเองนะคะ แล้วก็รูปที่เจ็ดรูปที่เจ็ดเป็นรูปทรงสามมิตินะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่รูปหลายเหลี่ยมเช่นเดียวกัน และรูปสุดท้ายนะคะ รูปที่เก้าก็มีส่วนโค้ง เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่รูปหลายเหลี่ยมเช่นเดียวกันนะ ถ้าใครตอบถูกแสดงว่าเข้าใจนะคะ สามารถ สามารถแยกออกเนาะว่ารูปไหนใช่แล้วก็ไม่ใช่นะคะ ถูกต้องเก่งมาก แสดงว่าข้อนี้ลูกเจี๊ยบตอบถูกต้องนะคะ อ่า ลูกเจี๊ยบตอบถูกต้องอ่ะเราไปดูต่อไปกันเลย อ่าต่อมาเราลองมาตอบคำถามนะคะเกี่ยวกับรูปหลายเหลี่ยมนะคะตั้งแต่รูปหลายเหลี่ยมที่มีจำนวนด้านน้อยที่สุดก่อนเลยอ่าเขาบอกว่า รูปนี้เป็นรูปเลขาคณิตสองมิติหรือรูปเลขาคณิตสามมิติอ่ะเด็กๆช่วยกันตอบคำถามนะคะว่ารูปที่เราเห็นคือรูปอะไรเอ่ยเป็นรูปสองมิติหรือสามมิตินะคะอ่ะเราลองมาดูคำตอบกันดีกว่านะคะ อ่าคำตอบก็คือรูปเลขาคณิตสองมิตินั่นเองนะคะสองมิติก็คือมีแค่ ความกว้างกับความยาวเนาะก็คือเป็นรูปแบนๆนั่นเองนะคะคำถามต่อไปค่ะ อ่าเขาบอกว่าเป็นรูปเลขาคณิตสองมิติชนิดใดอ่ารูปเลขาสอง รูปเลขาคณิตสองมิติชนิดใดเอ่ย อ่าก็คือรูปสามเหลี่ยมนั่นเองเนาะเพราะว่าประกอบด้วยจำนวนด้านสามด้านนั่นเองนะคะคำถามต่อมาเขาบอกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมเพราะเหตุใดนะคะคำตอบก็คือ อ่ามีด้านสามด้านแล้วก็มีมุมสามมุมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเรียกชื่อเนาะเราก็เรียกชื่อตามจำนวนด้านนั่นเองนะคะรูปสามเหลี่ยมก็ประกอบด้วยจำนวนด้านสามด้านนะคะแล้วก็ประกอบด้วยมุมสามมุมนะคะจุดยอดมุมนะคะก็มีจุดยอดมุมทั้งสามมุมเลย อ่าเราลองมาช่วยกันตอบคำถามข้อต่อมานะคะคำถามเดิมเนาะแต่ว่ารูปภาพนะคะที่เขาให้มาเปลี่ยนไปอ่าเขาบอกว่ารูปนี้เป็นรูปเรขาคณิตสองมิติหรือสามมิติอ่าเด็กๆคิดว่าเป็นรูปสองมิติหรือสามมิติคำถามง่ายๆเลยนะคะคำตอบก็คือ รูปเลขาคณิตสองมิตินั่นเองอ่าต่อมาเป็นรูปเลขาคณิตสองมิติชนิดใดนะคะคำตอบก็คือรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะอ่าต่อมาคำถามต่อมาเขาบอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมเพราะเหตุใดอ่าทำไมถึงเป็นรูปสี่เหลี่ยมคำตอบก็คือมีด้านสี่ด้านแล้วก็มีมุมสี่มุมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมเพราะว่าเขามีด้านประกอบนะคะประกอบด้วยส่วนของเส้นตรงเนาะสี่ด้านแล้วก็มีมุมสี่มุมนั่นเอง อ่าเอาอีกสักหนึ่งรูปนะคะเพื่อทดสอบความเข้าใจคำถามเขา คำถามเดิมเลยเขาบอกว่ารูปนี้เป็นรูปสองมิติหรือสามมิติอ่ารูปสีส้มๆนี้นะคะเด็กๆคิดว่าเป็นรูปสองมิติหรือสามมิติคำตอบก็คือรูปเลขาคณิตสองมิติเหมือนเดิมอ่าคำถามต่อมานะคะเป็นรูป เลขาคณิตสองมิติเพราะอะไรนะคะคำตอบก็คือ เป็นรูปชนิดใดเนาะก็คือรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองนะคะต่อมาเป็นรูปห้าเหลี่ยมเพราะอะไรคำตอบก็คือมีด้าน ห้าด้านนะคะแล้วก็ประกอบด้วยมุมห้ามุมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นรูปนี้เราจึงเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยม จากที่เราตอบคำถามกันมานะคะครูก็อยากจะให้นักเรียนสามารถแยกได้เนาะว่ารูปไหนที่เป็นรูปเลขาคณิตสองมิตินะคะแล้วก็รูปไหนที่เป็นรูปเลขาคณิตสามมิตินั่นเองอ่ะเด็กๆน่าจะพอแยกออกนะคะถ้าเป็นรูปเลขาคณิตสองมิติก็จะมีลักษณะแบนเนาะประกอบด้วยความกว้างแล้วก็ความยาวนะคะถ้าเป็นรูปเลขาคณิตสามมิตินะคะก็จะมีทั้งความกว้างความยาวแล้วก็ความลึกหรือความหนาหรือความสูงเพิ่มเข้ามานั่นเองอ่ะอันนี้เป็นความแตกต่างนะคะอ่ะทีนี้เด็กๆลองสรุปนะคะในการเรียกชื่อเนาะของรูปหลายเหลี่ยมนะคะเวลาเราจะเรียกชื่อรูปหลายเหลี่ยมยกตัวอย่างเช่นรูปที่หนึ่งนะคะประกอบด้วยด้านสามด้านเนาะเราก็จะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะรูปที่สองนะคะประกอบด้วยด้านสี่ด้านเนาะเราก็จะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะรูปที่สามประกอบด้วยจำนวนด้านห้าด้านนะคะเราก็จะเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยมนั่นเองอ่ะส่วนรูปสุดท้ายนะคะรูปที่สี่สีเขียวๆนะคะขวามือเป็นรูปที่ประกอบด้วยด้านหกด้านเพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกว่ารูปหกเหลี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการเรียกชื่อชนิดของรูปหลายเหลี่ยมนะคะเราก็จะเรียกตามจำนวนด้านนั่นเองนะคะเราจะเรียกตามจำนวนด้านถ้ามีจำนวนด้านสิบสองด้านก็คือเราจะเรียกว่ารูปสิบสองเหลี่ยมเป็นต้นนะคะเด็กๆต้องสามารถเรียกชื่อชนิดของรูปหลายเหลี่ยมให้ถูกต้องด้วยนะคะ อ่าสรุปนะคะชนิดของรูปหลายเหลี่ยมเราก็จะแบ่งตามลักษณะของด้านนั่นเองนะคะเราจะแบ่งตามลักษณะของด้านของรูปสามเหลี่ยมอย่างที่ครูได้อธิบายไปเนาะถ้าเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่มีจำนวนด้านสามด้านก็เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะถ้าเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่มีจำนวนด้านสิบสองด้านเราก็เรียกว่ารูปสิบสองเหลี่ยมแบบนี้เป็นต้นนะคะเราจะเรียกชื่อตามจำนวนด้านนั่นเองอ่าต่อมานะคะรูปหลายเหลี่ยมนะคะด้านเท่าเนาะด้านทุกด้านยาวเท่ากันอ่ะมีความยาวด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะมุมทุกมุมก็จะมีขนาดเท่ากันด้วยอ่ะเราเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยมปกตินะคะเราไปดูรูปภาพตัวอย่างกันนะคะว่ารูปหลายเหลี่ยมปกติมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ อ่าสไลด์นี้เป็นตัวอย่างนะคะครูยกตัวอย่างรูปหลายเหลี่ยมปกตินะคะรูปหลายเหลี่ยมปกติก็คือรูปหลายเหลี่ยมที่มีความยาวด้านทุกด้านเท่ากันและขนาดของมุมทุกมุมของเขาจะเท่ากันนะคะอ่ารูปที่ครูยกนำมายกตัวอย่างตั้งแต่รูปสามเหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมนะคะทั้งหมดนี้เนาะมีความยาวด้านทุกด้านของเขาจะเท่ากันและขนาดของมุมแต่ละมุมของเขาจะเท่ากันด้วยอ่าลักษณะนี้เนาะเราเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยมปกตินั่นเองนะคะ อ่าเมื่อมีรูปหลายเหลี่ยมปกตินะคะรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าที่มีด้านทุกด้านเท่ากันแล้วที่เขาเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยมปกติแล้วนะคะก็จะมีรูปหลายเหลี่ยมด้านไม่เท่าอ่ามีลักษณะดังรูปเลยนะคะก็เหมือนเป็นรูปเรขาคณิตหลายๆรูปต่อกันนั่นเองนะคะความยาวด้านไม่เท่ากันเนาะขนาดของมุมแต่ละมุมก็ไม่เท่ากันนะคะก็จะมีลักษณะดังภาพเลยเนาะเหมือนรูปสี่เหลี่ยมต่อกันเหมือนรูปจับรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมาต่อต่อซ้อนๆกันนั่นเองนะคะอ่าตรงนี้ก็เป็นลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเองเด็กๆน่าจะพอ นึกภาพออกนะคะว่า ความแตกต่างระหว่างรูปหลายเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะกับรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าหรือเขาเรียกว่ารูป หลายเหลี่ยมปกติเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะเด็กๆสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้ก็จะฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวนนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มแบบฝึกหัดที่เป็นรูปเด็กผู้หญิงนะคะในหน้าที่ เก้าสิบเก้า แค่หน้าเดียวเองนะคะการบ้านอย่าลืมไป ฝึกทำด้วยนะคะอย่าลืมทำก่อนที่จะมาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะเพราะว่าเราจะได้เฉลยไปพร้อมกันเนาะจะได้รู้ว่าเราทำได้ไหมนะคะสำหรับวันนี้ครูฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณเด็กๆทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะสวัสดีค่ะ